กี่ปีมาแล้วเฮีย
นะ อย่าโดนสีแดง อย่าโดนสีแดงมันสีเลเซอร์
ถ้าเป็นคนอื่นอ้างตัวทำแบบนี้เฮียคงเชื่อนะ แต่คนอย่างแกนะ
อู้เบคอนเบคอนเบคอนจบไปหน่อย จำหมออยากได้จำหมออยากได้ จำหมออยากได้ จำหมออยากได้จำหมออยาก
ถ้าผมไม่ทำงานนะ
เมื่อกี้ไม่เกิด
ผมไปรับลูกที่โรงเรียนทุกวันนะ
เอ้า ไม่อะบินได้ด้วยบินได้ด้วย บิน
ไปเฮีย ถ่ายรูปกัน
แล้ว บินขึ้นไปแล้วก็บิน หนูอยากไม่ได้หนูยังไม่ได้ โอ้ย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  อะไรแล้วเพื่อน ปึ๋งหนึ่ง ชิปิงขิมปึ๋งกระปึ๋งขมปึ๋งปิงขิมปึ๋ง เอาเข้าไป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  เอาเข้าไปลงไปเลย ฉันแล้วไม่ชอบมาคุณแต่ผมไม่ชอบคุณนะแต่ว่าผมรัก คุณ เคยเป็นมาก่อนใจเธอ
ไป
แต่ผมไม่ชอบคุณนะแต่ผม เคยเป็นมาคือ ฉันรักมาชอบ
ถ้าแกไม่ได้อยากได้รถ มันไม่ได้ทำไง คนทำไม่ดีก็ไม่ควรได้สิ่งที่ดี ใช้เทพไทยรู้สึกยังไงครับ ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทยรู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ ไม่เคยใช้อะไรครั้งแรกแล้วรู้สึกเป็นแบบนี้มาก่อนเลยครับ ยาสีฟันเทพไทย
ชนหนึ่งแรงชนหนึ่งแรง
ใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
ไม่ได้มา iPhone 10 Pro Max เอาเพื่อนหายอ่ะ เพื่อนหนูหาย มันมาแล้ว อันนี้มีหลายสี โอ้ย
มันเลยนะเล่นเกมเนี่ย
เราต้องไปจับคนที่บ้าน
มันเลยใช่ไหมคะลูก
อะไรนะคะ
ชื่อเกมชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออะไรบล็อกเกอร์
บล็อกเกอร์